ตลอดเวลาที่ฉันอาศัยอยู่ในหมู่บ้านอาเซียนกับพวกเธอเนี่ย พวกเธอดีต่อฉันมากๆ นี่คือของขวัญสำหรับการมีน้ำใจของพวกเธอ
โทรทัศน์เนี่ยนะ พวกเรามีแล้วเราไม่เอาอ่ะ
แหมพูดซะเสียเลย นี่ไม่ใช่โทรทัศน์นะครับ นี่คือเครื่องข้ามเวลา
เครื่องข้ามเวลา
ถูกต้องนะครับ เพียงแค่ป้อนวันเดือนปีตรงนี้ ภาพของช่วงเวลานั้นก็จะปรากฏให้เห็นที่หน้าจอ แต่จะดูได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ
แล้ว
สงสัยละสิ เพราะฉันชอบหมู่บ้านอาเซียนของพวกเธอ อาเซียนมีไว้เพื่อพัฒนาประเทศสมาชิกให้ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน และมีอีกหลายอย่างที่ฉันได้รู้จากพวกเธอ พวกเธอไม่อยากรู้เหรอว่าสิ่งที่อาเซียนได้ทำทั้งหมดนี้ จะทำให้อนาคตของภูมิภาคอาเซียนเป็นยังไง
อยากรู้สิครับ ยิ่งในอนาคตอันใกล้นี้ อาเซียนอยู่ในระหว่างสร้างประชาคมอาเซียน โดยมีนโยบาย3เสาเป็นตัวตั้ง เสาแรกคือ ความร่วมมือกันด้านการเมืองและความมั่นคง เพื่อให้อยู่อย่างมีความสุข เสาที่2คือด้านเศรษฐกิจ เพื่อความอยู่ดีกินดี และเสาที่3คือด้านสังคมและวัฒนธรรม เพื่อดูแลสุขภาพให้มีสวัสดิการที่ดี สังคมที่ดี และสุขภาพที่ดี นั่นยิ่งทำให้ผมอยากเห็นจริงๆเลยว่า ประชาคมอาเซียนในเวลานั้นจะหน้าตาเป็นยังไง
การดำเนินงานที่มุ่งประโยชน์ต่อประชาชนเป็นหลักทำให้เกิดความเจริญในภูมิภาค ประชาชนได้รับสิทธิพื้นฐานอย่างเท่าเทียมกัน ส่งเสริมประชาธิปไตยให้เกิดขึ้น ขจัดความยากจน ส่งเสริมมาตรฐานความปลอดภัยทางอาหาร และพัฒนาความร่วมมือด้านต่างๆ ทั้งวิชาการ ศิลปวัฒนธรรม และการท่องเที่ยว นั่นนำมาสู่การสื่อสารอันฉับไว การคมนาคมที่สะดวก แรงงานไปมาหาสู่อย่างสะดวก และได้รับความดูแลอย่างเป็นธรรม สตรีมีสิทธิทางสังคมและการเมือง หมู่บ้านอาเซียนจะเป็นหมู่บ้านที่มีกฎกติกาที่ชัดเจนมากขึ้น กล่าวคือ ทุกบ้านมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎกติกา โดยมีเลขาธิการอาเซียนคอยติดตามดูแล และผลักดันให้ความร่วมมือต่างๆ มีความคืบหน้า ส่งผลให้อนาคตของอาเซียนเป็นดังนี้
ชื่นใจจัง ปี 2558 เหรอ ฉันแทบจะอดใจรอให้วันนั้นมาถึงไม่ไหวแล้ว สิ่งที่อาเซียนทำเนี่ย พูดได้ว่าเพื่อประชาชนจริง ๆ นะ
แบบนี้พวกเราเหล่าสมาชิกทั้ง10ยิ่งต้องตั้งใจทำงานให้มากขึ้นกว่าเก่า ขอบคุณคุณบลูมากนะคะ นี่ช่างเป็นของขวัญชิ้นพิเศษจริงๆเลยค่ะ
ฉันก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างด้วยนะ เอาละฉันต้องไปแล้วล่ะ
โชคดีนะคะคุณบลู อย่าลืมนะคะว่าอาเซียนใกล้ตัวกว่าที่คิดค่ะ
และอย่าลืมมาเยี่ยมพวกเราอีกนะคะ
ครับบลูขอสัญญากับจักรวาลเลย
บ้านไทยจัดตั้งสมาคมอาเซียนไทยแล้ว มีเด็กๆเข้าเป็นสมาชิกเต็มไปหมด คุณบลูจะเข้าเป็นสมาชิกด้วยก็ได้นะครับ
โชคดีนะทุกคน ลาก่อนนะสมาชิกทั้ง10ของหมู่บ้านอาเซียน
โชคดีครับลุง
<laughs> บายบาย
บ๊าย บา ย แล้วเจอกันค่ะ